พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมีภารกิจอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะคะทุกคน โอ้หลุด ต้มปลาติ๋มหลุดอันหนึ่ง พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมีภารกิจอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะคะทุกคน โอ้หลุด ต้มปลาติ๋มหลุดอันหนึ่ง บ้านนะคะทางอำเภอตาพระยาเรานะคะจังหวัดสระแก้วเนาะ ก็ติดเขตนะคะ ก็จะติดหน่อยๆ <laughs> ขออภัยเพื่อนๆนะคะเพราะว่า มาทำคลิปตอน มืดเนาะไฟก็จะไม่พอเนาะ หมดแล้วนะคะ เนาะ โอเคนะคะทุกคนป้าติ๋มก็ชวนเพื่อนๆมา ส่งข้าวต้มขึ้นจากหม้อนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ต้มข้าวต้มจ้าเตรียมจะแซนโดนตาพรุ่งนี้เพื่อนๆนะคะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มต้มข้าวต้มเยอะเลยมาทานกันเด้อ นี่ค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ต้มข้าวต้มจ้าเตรียมจะแซนโดนตาพรุ่งนี้เพื่อนๆ แซนโดนตานะคะ ประเพณี ทางอำเภอตาพระยาเราก็เป็น ประเพณี เตรียมไว้นะ ป้าติ๋มก็ห่อข้าวต้มนะคะนี่ ข้าวต้มหมู แซนโดนตา ศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ไทยเขมรเนาะบ้านป้าติ๋มก็ทำฝั่ง เขมรเนาะบ้านนะคะทางอำเภอตาพระยาเรานะคะจังหวัดสระแก้วเนาะ ก็ติดเขตนะคะ ก็จะติดหน่อยๆ <laughs> เตรียมงานนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการ แห่เนาะ โอเคนะคะทุกคนป้าติ๋มก็ชวนเพื่อนๆมา ส่งข้าวต้มขึ้นจากหม้อนะคะเนาะ นี่ เก็บข้าวต้มไว้ ต้มสุกแล้ว ก็ส่งออกจากหม้อ วันนี้ก็ไปช่วยทางหมู่บ้านห่อ นะคะ ห่อขนมห่อข้าวต้มเนาะ นี่ เก็บข้าวต้มไว้ ต้มสุกแล้ว ก็ส่งออกจากหม้อ ส่งเก็บไว้ก่อนนะได้หลายอันอยู่นะเพื่อนๆทำฝากทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไปช่วยทางหมู่บ้านห่อนะคะ ห่อขนมห่อข้าวต้ม แซนโดนตานะคะ ประเพณี ทางอำเภอตาพระยาเราก็เป็น ประเพณี ต้มเยอะเลยนะคะ น่ากินไหมทุกคน แซนโดนตา ศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ไทยเขมรเนาะบ้านป้าติ๋มก็ทำฝั่ง เขมรเนาะแซนโดนตา ศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ไทยเขมรเนาะบ้านป้าติ๋มก็ทำฝั่ง เขมรเนาะที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ แซนโดนตานะคะ ประเพณี ทางอำเภอตาพระยาเราก็เป็น ประเพณี สวัสดีจ้า วันนี้ต้มข้าวต้มจ้า เตรียมจะแซนโดนตาพรุ่งนี้เพื่อนๆเนาะ นี่ เก็บข้าวต้มไว้ ต้มสุกแล้ว ก็ส่งออกจากหม้อ จะเป็นเขมรเขมรเนาะกันเนาะ บ้านตามพื้นเมืองพื้นบ้านของทางบ้าน หมดแล้วนะคะ แซนโดนตานะคะ ประเพณี ทางอำเภอตาพระยาเราก็เป็น ประเพณี ทำฝากทุกคนเลย ข้าวต้มหมูนะจ๊ะ ห่อเยอะเลย เนาะ นี่ เก็บข้าวต้มไว้ ต้มสุกแล้ว ก็ส่งออกจากหม้อ ต้มเยอะเลยนะคะ น่ากินไหมทุกคน เตรียมงานนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการ แห่เนาะขออภัยเพื่อนๆนะคะเพราะว่า มาทำคลิปตอนมืดเนาะไฟก็จะไม่พอเนาะช่วยทางหมู่บ้านด้วยเนาะ นี่ เก็บข้าวต้มไว้ ต้มสุกแล้ว ก็ส่งออกจากหม้อ เตรียมไว้นะ ป้าติ๋มก็ห่อข้าวต้มนะคะนี่ ข้าวต้มหมู พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมีภารกิจอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะคะทุกคน โอ้หลุด ข้าวต้มป้าติ๋มหลุดอันหนึ่ง หมดแล้วนะคะ ช่วยทางหมู่บ้านด้วยเนาะ นี่หลุดนะคะป้าติ๋ม ไม่เป็นไรเนาะ ก็เอาไว้ฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ ทางอำเภอตาพระยาเรานะคะจังหวัดสระแก้วเนาะ ก็ติดเขตนะคะ ก็จะติดหน่อยๆ <laughs> สวัสดีจ้า วันนี้ต้มข้าวต้มจ้า เตรียมจะแซนโดนตาพรุ่งนี้เพื่อนๆนี่หลุดนะคะป้าติ๋ม ไม่เป็นไรเนาะ ก็เอาไว้ฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ ทางอำเภอตาพระยาเรานะคะจังหวัดสระแก้วเนาะ ก็ติดเขตนะคะ ก็จะติดหน่อยๆ <laughs> ที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ หมดแล้วนะคะ แซนโดนตานะคะ ประเพณี ทางอำเภอตาพระยาเราก็เป็น ประเพณี แซนโดนตา ศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ไทยเขมรเนาะบ้านป้าติ๋มก็ทำฝั่ง เขมรเนาะเตรียมงานนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการ แห่เนาะ ทำฝากทุกคนเลย ข้าวต้มหมูนะจ๊ะ ห่อเยอะเลย เตรียมงานนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการ แห่เนาะแซนโดนตา ศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ไทยเขมรเนาะบ้านป้าติ๋มก็ทำฝั่ง เขมรเนาะ แซนโดนตานะคะ ประเพณี ทางอำเภอตาพระยาเราก็เป็น ประเพณี ต้มเยอะเลยนะคะ น่ากินไหมทุกคน แซนโดนตา ศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ไทยเขมรเนาะบ้านป้าติ๋มก็ทำฝั่ง เขมรเนาะขออภัยเพื่อนๆนะคะเพราะว่า มาทำคลิปตอน มืดเนาะไฟก็จะไม่พอเนาะ <laughs> นี่ เก็บข้าวต้มไว้ ต้มสุกแล้ว ก็ส่งออกจากหม้อ แซนโดนตา ศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ไทยเขมรเนาะบ้านป้าติ๋มก็ทำฝั่ง เขมรเนาะ วันนี้ก็ไปช่วยทางหมู่บ้านห่อ นะคะ ห่อขนมห่อข้าวต้ม ช่วยทางหมู่บ้านด้วยเนาะ แซนโดนตานะคะ ประเพณี ทางอำเภอตาพระยาเราก็เป็น ประเพณี ช่วยทางหมู่บ้านด้วยเนาะ ทำฝากทุกคนเลย ข้าวต้มหมูนะจ๊ะ ห่อเยอะเลย เตรียมไว้นะ ป้าติ๋มก็ห่อข้าวต้มนะคะ นี่ ข้าวต้มหมู นี่หลุดนะคะป้าติ๋ม ไม่เป็นไรเนาะ ก็เอาไว้ฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ต้มข้าวต้มจ้า เตรียมจะแซนโดนตาพรุ่งนี้เพื่อนๆ